สวัสดีครับผมกาย castgame นะฮะ ตอนนี้ เราจะมา reaction Metal Slug Code J นะฮะ เป็นเกมทหารจิ๋วซึ่งตัวผมเองนั้นชอบเกม Metal Slug เป็นอย่างมากนะฮะ เราจะมาดูกันว่า Metal Slug Code J ที่จะลงในโทรศัพท์นี้แม่งจะทำให้ผมรู้สึก อึ้งทึ่งเสี่ยวอยากจะเข้าห้องน้ำไปชักว่าวหรือเปล่า ผมเป็นคนหนึ่งนะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเกม Metal Slug มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เล่นตั้งแต่ภาคแรกจนภาค 6 ภาค X Double X 7 กูเล่นแม่งทุกภาคแล้วกูรู้เนื้อเรื่องแม่งทุกภาค รู้ว่า art design เป็นยังไง รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเกมนี้พอสมควรนะฮะ ก็เลยอยากจะรู้ว่าเกมมันจะทำให้ผมรู้สึกอึ้งทึ่งเสียวหรือเปล่านะซึ่งเป็นเกมลงโทรศัพท์เขาบอกว่าเป็นเกมคุณภาพด้วยมาเราลองมาดูกันเลยดีกว่าดูไป reaction ไปนะฮะ นี่มัน ตัวเปิด นี่มัน intro นี่เลยไอ intro ของภาคแรกนะฮะ แสดงว่าเขาน่าจะ improve เรื่องกราฟิกมาอย่างแรกเลย น่าน โอ้โห เป๊ะ เป๊ะ อ่ะ อันนี้ใหม่ อันนี้ ไม่น่าเกี่ยว อ๋อ มีแอนิเมชันด้วย อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นหน้าในเกม ลองเล่น อันนี้เป็นภาคแรก ฉากในภาคแรก มันเป็นการเพิ่ม คือลักษณะของเกมมันส่วนมากจะเป็นการที่one shot kill ตาย ซึ่งมันเพิ่มเลือดขึ้นมา เหมือนทำให้เกมง่ายขึ้นนะเป็นเกมเหมาะกับโทรศัพท์ นั่นนะมันต้องทำเกมให้ง่ายขึ้นอยู่แล้ว อันนี้ฉากในภาค3นะฮะ เฮ้ยเขา reboot กราฟิกมาหมดเลยอันนี้บอสจากภาค3เหมือนกันฮะ อันนี้ภาคแรก mission 2ภาคแรกตอนที่2อ๋อบอสจะเป็นเหมือนเดิม อันนี้บอสภาคแรกตอนแรกเลยแต่แรกเลย อันนี้ใหม่ โอ้ อันนี้เป็นตัวใหม่ อันนั้นใหม่เลยนี่หว่า โอ้ มีระบบใหม่เข้ามาด้วย คืออย่างแรกก่อนที่จะต้องเริ่มพูดเลยนะ ก็คือเนื้อเรื่องเขาจะบอกเนื้อเรื่องของเกมนี้ยังไง คือเกมมันก็ใหม่ขึ้นใช่ไหมกราฟิกก็ดีขึ้นการเล่าเรื่องผมว่ามันก็ต้องดีขึ้นมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบมามีแค่ปกแบบนี้เนี่ยหน้าหลังมันมีแค่เนี้ยคือไม่แน่ใจว่าตอนนั้นมันเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยหรือเปล่านะที่บอกที่แบบตอนที่เคยเล่นตอนที่พ่อสมัยพ่อบวชแล้วก็พ่อมีเพลงหนึ่งใช่ไหมก็ชอบไปเล่นทหารจิ๋วกับพ่ออะไรประมาณนี้แล้วเหมือนว่าหน้าปกกับหลังมันมีแค่เนี้ย และ ยัดเกมมาให้คุณเลย คุณไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยใครเป็นใครมันทำอะไรทำไมทหารมันถึงต้องมาให้กูยิงแล้วทำไมบอสมันดูอลังการงานศาสตร์ขนาดนี้ แบบดูจากดีไซน์การบอสแต่ละอันเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย คือในเกมอะนะ มันเนื้อเรื่องนะมันเกิดปี 2028 มั้ง ถ้าให้เริ่มอะคือความแค้นอะมันเริ่มตั้งแต่ 2023 ของตัวนายพลฝั่งตัวร้าย เออ เลยทำให้เกิดเรื่องประมาณแบบต่างๆนานาจนกระทั่ง 2028 พอมันเกิดเรื่องปุ๊บ การดีไซน์ตัวละครมันก็เลยแบบ ดูไอ้พวกเอาพวกบอสดีกว่า พวกดีไซน์บอสเนี่ย พวกนี้มันจะดูทันสมัยหน่อยอะไรแบบเนี้ย แต่เกมมันมาจากปี 199 998 หรือ 997 นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ สมัยนั้นคือสมัยตอนที่พ่อยังบวชอยู่เล่นภาคแรกเนี่ย คือไม่รู้เรื่องเลย <laughs> คือมันเกมมันไม่ได้เล่าเรื่องมาเป็นภาพอะไรขนาดนั้นอะยกมา mission แรกเริ่มเลยนั่นแหละ ก็อยากจะรู้ว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้เขาจะนิยามอะไรใหม่ไหม เพราะว่าดูจากตัว gameplay ที่เขาเอามาให้เราดูเนี่ย อันเนี้ยคือฉากของภาคแรก แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาแค่ภาคแรกหรือเปล่า ตอนแรกก็คิดว่าจะเอามาจากภาคแรก แต่จนมาถึงฉากนี้ เนี่ย อันเนี้ยมันเป็นภาค3บอสก็ภาค3ที่ถ้าเขาเอามา1ถึง3ก็ไม่แปลกเพราะว่า1ถึง3เนี่ยเป็นเนื้อเรื่องที่ make sense ที่สุดแล้ว 4 5 6 7 เนี่ย มันดูแถๆหน่อยอ่ะ มันดูแบบออกโลกเกินไปแล้วอ่ะ คือภาค3ผมก็ว่าแปลกแล้ว ภาค4นี่เริ่มแปลกขึ้น ภาค5นี่อะไรเนี่ย เรื่องละที่อะไรเนี่ย ภาค6ก็อะไรก็ไม่รู้ มนุษย์ต่างดวงมนุษย์ต่างดาว เออ ภาค2มันก็มีแหละ แต่มันภาค2นี่มันเลียนแบบไอพวกไอหนังเอเลี่ยน ไอ Independence Day อะไรนะ อะไร Day นี่แหละ เออ ซึ่งเป็นหนังของนั่นแหละ ก็เป็นหนังดังสมัยก่อน เป็นหนังเอเลี่ยน แล้วพอมาภาค7ก็เกี่ยวกับอนาคตไซไฟอะไรก็ไม่รู้เขานะฮะ ผมก็เลยไม่แปลกใจว่าที่เขาจะเอาแค่1ถึง3และรูปแบบ gameplay อ่ะ ที่แกเขาทำการเพิ่มหลอดให้เรามา3หลอด อันนี้ดูท่าจากว่าไม่ใช่โดนปุ๊บแล้วลดทีละนิดทีละนิดนะ ผมว่าน่าจะโดน3ทีตาย เพราะว่าจริงๆตัวต้นฉบับต้นของแบบตัว ต้นฉบับของเกมอ่ะ มันออกแบบมาให้โดนยิงทีเดียวก็ตายหาไปเลยนะฮะ ก็จะมีตัวให้ใส่เหรียญให้ใส่อะไร ถ้าเป็นพวกเครื่องคอนโซลจะมีให้กดสำหรับเพิ่มตัวชีวิตได้อยู่แล้วนะฮะ หรือจะไปปรับเอาเองก็ได้นะ จริงๆในเกมแล้วแต่ก็แต่แล้วมันแล้วแต่เครื่องของคอนโซลนั้นๆ แล้วถ้าใครเคยเล่น Metal Slug ที่ดีก็จะรู้ว่าการวาง ถ้าเราดูจากภาพเนี้ยเอาแค่ตรงนี้ก็ได้ เอาแค่ตัว Enemy ทุกอย่างการวางทุกอย่างเนี่ยมันตามจุดของที่เคยเป็นในต้นฉบับ ต้นฉบับวางไว้ยังไง แม่งก็วางศัตรูไว้อย่างนั้น ตรงนี้มีฮอก็คือฮอก็ต้องปรากฏ นะฮะ แต่ก็จำไม่ได้แล้วนะเกมคือเกมมานานแล้วด้วย ก็ไม่อันนี้ก็คือเขาจะบอกว่าคือเขาอ่ะ น่าจะเคารพต้นฉบับมาพอสมควร แล้วก็จริง ๆ แล้วไอ้พวกนี้เนี่ย จริง ๆ มันโดนนัดเดียวก็ตายเหมือนกันนะไอ้พวกทหาร แต่ว่ามันก็นั่นแหละไอ้ที่เขาใส่มาเป็นหลอดเลือดให้ยิงได้หลายๆนัดเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ยิงได้หลายครั้งนะ ไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นว่าเหมือนว่าเขา ก็เหมือนว่าเขา จะ ออกแบบให้มันยิงยากขึ้น หรือไม่ให้มันตายง่ายหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ และในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นได้ว่าตรงนี้มันโล่ง ถ้าใครเคยเล่นภาค3เราจะรู้ว่า ไอ้ป่าตรงเนี้ย มันคือป่าที่ทำการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ระเบิดทำให้ฐาน สารกัมมันตรังสีทำให้ของที่อยู่ในป่านี้มันไม่ปกติ มันมีแต่สัตว์ประหลาด เลยทำให้ภาค3เนี่ยมันดูมีเหตุผลนะ คือมีระเบิดลงมา ระเบิดปล่อยสารลงมา สารปุ๊บทำให้พวกสัตว์เปลี่ยนแปลงตัวตนทำให้มันดูน่ากลัวน่าขนลุกมากขึ้นในป่านะ เออซึ่งตรงนี้คือมันหายไปคือมันไม่มีไงเลยอยากจะรู้ว่าเขาไปปรับแต่งอะไรหรือเปล่า อย่างที่ว่าไปนี่คือมันไม่ใช่ Final Product อันนี้ขอไม่เคลียร์แล้วกัน แต่ว่าไปในส่วนที่เพิ่มของมาเนี่ย ตรงเนี้ย อันเนี้ยคืออะไร อันนี้คืออะไร คือตอนนี้คือผมรู้สึกตื่นเต้นไง เพราะว่าไอ้เหี้ยเรากำลังจะได้เห็นในสิ่งที่บางแบบต้นฉบับบางอันอาจจะไม่มีหรืออาจจะไม่ได้หรือว่า gameplay มันเป็นไปไม่ได้ อย่างฉากนี้คือตัวไอเนี่ยมันจะเป็นจริงๆมันไม่ใช่เป็นปืนน้ำแข็งนะ ตัวไอเนี่ยมันเป็นอาร์โนชิเซอร์อันนี้ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าเดี๋ยวเราขึ้นเสียงก่อน อ่ะเสียงแบบนี้เสียงจะคล้ายๆแบบนี้ แล้วก็จะมีหนูจิ๊ดๆออกมา ซึ่งทำให้พุ่งหาศัตรูอย่างเร็ว มันก็คือมันเอาง่ายคือมันไม่ใช่น้ำแข็งเออซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าบางส่วนสามารถ input เป็นน้ำแข็งได้เนี่ยนะเห็นไหมสามารถ interact กับมันได้ แล้วก็เกิดทางใหม่ๆ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆ เหมือนเป็น gameplay ที่จะเอาไว้ช่วยเหลือคล้ายๆเหมือน hub อะไรประมาณนี้เหมือนแบบเป็นจุดศูนย์รวมอะไรบางอย่างอะไรอย่างนี้ อ่ะ ก็น่าเนี่ยมีการ shop มีอะไรทั่วไป ก็เป็นไอเป็นอะไรนะเป็นระบบใหม่ของเขาอ่ะ ก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของเรื่องแล้วแหละ ที่ว่าเฮ้ยเออเขาจะอธิบายอะไรยังไง เนี่ยเพราะว่าแต่ละตัวละครมันก็มีที่มาที่ไปหมด และที่เสียดายอันนี้ไม่ได้ที่จะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนว่า ใครสำหรับใครที่เอาแค่ Metal Slug Code J แค่นี้พอก็พอนะฮะ ก็ถ้าใครไม่อยากจะฟังอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆ โคตรเสียดาย ความสามารถ sprite ของ Attack และ Defense อ่ะใครไม่รู้จักภาค Attack and Defense ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าแน่จริงก็อาจจะยังไม่ดัง อาจจะยังไม่ทำให้คนไทยรู้สึก แบบว่าเฮ้ยมันมีเกมนี้อยู่ในแฟรนไชส์ของ Metal Slug ด้วย คือตัว gameplay มันจะอารมณ์เหมือนแบบเป็นการปกป้องฐานตัวเองเอา sprite ออกมาเออแล้วแบบมันก็จะมีตัวละครออกมา แล้วก็ตัวละครก็จะออกมาสู้กันสองฝ่ายเป็นจะบอกว่าเป็นภาคเสริมก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็take place แบบใช้เนื้อเรื่องของ ของจักรวาลของ Metal Slug มาอยู่แล้ว ทั้ง Defense และทั้ง Attack นะอันนี้ไม่แน่ใจลองไปดูกันเอง แล้วคราวนี้ก็คือความเสียดายของมันก็คือ ตัวละครเขาดีไซน์มาแบบนี้ อย่างนี้ แล้วแบบ sprite มันเป็นอีกแบบหนึ่งคืออันนี้อาจจะไม่ได้เอา sprite ขึ้นมานะ ถ้ามี sprite ขึ้นมาก็แสดงว่าตอนตัดต่อเนี่ยโคตรขยันเลยนะฮะ ก็คือตอนที่มันใช้ sprite เนี่ยโอ้โหภาคอย่างสวย คือแบบไอ้เหี้ยถ้าเอามาเป็นอีกภาคหนึ่งเลยเนี่ย แล้วมีเอาพวก sprite พวกนี้มาใช้ แล้วก็ใช้ระบบแบบเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยใส่กราฟิกใหม่ก็ได้หรือกราฟิกแบบเดิมเนี่ยโอ้โหกูโคตรดีใจเลยไอ้เหี้ยเพราะแต่ละอย่างคือมันมีอย่างมันจะมีบอสบางตัวที่ไม่ได้ใช้ในภาค 5 เนี่ยตัวนี้แล้วซึ่งใน Metal Slug Defense หรือ Attack นี่แหละ คือมันมีเว้ย เออ คือมันเสียดายอ่ะไอ้ที่มันเป็นบอสให้เราได้เลยนะเว้ย อะไรที่เขาตัดออกหน่วยที่เขาเพิ่มมาใหม่ ถ้าใครยังไม่รู้หน่วยที่พระเอกอยู่ก็คือ PF Falcon อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็มีกลุ่มนี่คือหลักๆนะ กลุ่มพระเอกกลุ่ม PF อะไรสักอย่างนี่แหละกับกลุ่มเลเวล ลาเบลอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นของโบเดนก็คือของฝั่งตัวร้าย อันนี้คือที่จะเห็นกันทั้งเรื่องทั้งแฟรนไชส์แต่ว่ามันจะมีที่มันเพิ่มมาใน Attack หรือ Defense นี่แหละ มันจะเป็น องค์กรใหม่ unit ใหม่อย่างเงี้ย unit ที่กูไม่เคยเห็นในเกมเนี้ยอ่ะเอเลี่ยนอ่ะอาจจะเคยเห็นไอ้พวกชนเผ่าเนี่ยอาจจะเคยเห็นไอ้พวก Special Force จากภาค 5เนี่ยเนี่ยเคยเห็น แต่บางอันแบบมนุษย์ต่างดาวตัวนี้ หรืออะไรอย่างนี้ คือมันเอาไปเล่นอย่างอื่นได้เว้ยแบบทำเนื้อเรื่องใหม่ได้อะไอ เสียดายเว้ยเสียดายที่เขาไม่ทำภาคต่อไงเออเขาจุดที่ 7เขาอยู่ที่ Double X แล้วเขาก็ไม่ได้จะทำอะไรต่อเว้ยแต่คราวนี้คือเขาเหมือนว่ามันร่วมมือกับ Tencent ใช่ไหม อยากผลักดันให้เกมนี้ดังเว้ยถ้าเขาทำมันดังทำตังได้ แน่นอนว่าเขาต้องเพิ่มอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามา แน่ ๆ นะฮะ อย่าให้เขาหากินเลิกให้เขาหากิน Attack กับ Defense เถอะกูไหว้ละไอ้เหี้ย โอเคฮะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะตะกี้นี้ อ่ะก็ถ้าใครไม่ชอบยังไงก็อย่าว่ากันเลย เพราะว่าอันนี้เป็นการให้ส่วนตัวคือชอบอยากพูดส่วนตัว <laughs> ก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับผมสวัสดีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม